เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไททัน 2023 รุ่นตกแต่งพิเศษ S-Limited พร้อมสู้กับ d-max X-Series สวัสดีครับเพื่อนๆ การแข่งขันของรถกระบะในบ้านเราค่อนข้างสูง หลายค่ายก็เตรียมที่จะออกรุ่นพิเศษ เพื่อชิงส่วนแบ่งยอดขาย อย่างมิตซูบิชิก็เช่นเดียวกัน ล่าสุดได้เปิดตัวรุ่นตกแต่งพิเศษ อย่าง New Mitsubishi Triton S Limited มีจำหน่าย 2 รุ่น คือรุ่นเกียร์ธรรมดา และเกียร์อัตโนมัติ ได้แก่รุ่น 2.4 Double Cab Plus S-Limited สำหรับเกียร์ธรรมดา ราคาจะอยู่ที่ 875,000 บาท และรุ่นท็อปสุด 2.4 Double Cab Plus S-Limited เกียร์อัตโนมัติ ราคาจะอยู่ที่ 935,000 บาท สำหรับอุปกรณ์ตกแต่งเฉพาะรุ่น S-Limited ภายนอกจะมาพร้อมกับสติกเกอร์ที่ฝากระโปรงหน้า สติกเกอร์ด้านข้างตัวรถ สติกเกอร์ที่ฝาท้าย ชายล่างกันชนหน้าตกแต่งด้วยสีแดง บันไดข้างตกแต่งด้วยสีแดง กันชนหน้าสีดำเงา พร้อมแถบตกแต่งสีแดง กระจังหน้าสีดำเงา ให้ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วสีดำ พร้อมยาง 265/60 R18 กระจกมองข้างสีดำเงา มือเปิดประตูสีดำเงา มือเปิดฝาท้ายกระบะสีดำเงา ในส่วนของรายละเอียดภายในห้องโดยสารที่มีการเปลี่ยนแปลง เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสีดำ เดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดง แผงประตูหุ้มด้วยหนัง เดินด้ายตะเข็บสีแดง พวงมาลัยและหัวเกียร์หุ้มด้วยหนัง เดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดง คันโซลเกียร์หุ้มด้วยหนัง เดินด้วยด้ายตะเข็บสีแดง เบาะนั่งคนขับ ปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทาง มาพร้อมกับระบบล็อกความเร็วบนพวงมาลัย และระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ในส่วนของระบบความปลอดภัยที่เพิ่มเข้ามา เช่น ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบเสริมแรงเบรก และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน สำหรับเครื่องยนต์ยังคงเดิม มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.4 เทอร์โบ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่ 181 แรงม้า ที่ 3,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 430 นิวตันเมตร ที่ 2,500 รอบต่อนาที ขับเคลื่อน 2 ล้อ สำหรับเพื่อนๆแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับรุ่นพิเศษนี้ เชิญเพื่อนๆคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ